มันจะมีคำพูดคำหนึ่งอะที่เขาจะชอบพูดว่าเออเนี่ยคิดถึงเนาะสมัยก่อนสมัยที่บ้านเมืองยังดี สมัยที่บ้านเมืองยังสงบสุขอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะชอบบอกว่ามันไม่มีแล้วแหละบ้านเมืองที่สงบสุขอะเพราะทุกวันเนี้ยทุกคนคิดได้หมดแล้ว แล้วการที่ทุกคนเห็นต่าง ทุกคน สามารถถกเถียงกันได้ มันมันเป็นเหมือนการปลดล็อกสังคมไทยเลยนะที่ก่อนหน้านี้เราคิดว่ามันคือสังคมที่ดี สังคมที่สงบร่มเย็นแต่จริงๆแล้วมันมีปัญหาใต้พรมเยอะแยะมากมายมันมีเรื่องของหกตุลามีนักศึกษาธรรมศาสตร์หรือมหาวิทยาลัยอื่นๆด้วยที่ถูกฆ่าอย่างไม่เป็นธรรม มันมีกรณีของถังแดงที่ภาคใต้ที่คนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยถูกฆ่าเผายัดถังอะไรอย่างเงี้ยอย่างไม่เป็นธรรมมากมายแต่ทุกวันนี้ พอเด็กๆอ่ะเขาได้ไปอ่านหนังสือเขาได้ไปค้นเขาก็ได้ค้นพบว่าเฮ้ยมันมีปัญหาเยอะแยะมากมายเลยอ่ะที่คนรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาอ่ะไม่อยากจะพูดถึง คือ ในอดีตเขาว่าดีเราก็ต้องบอกว่าดี มันเป็น ประเพณี มันเป็นวัฒนธรรมมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรา ต่างจากโลกตะวันตกอะไรแบบเนี้ย ซึ่งแบบนึกออกไหมคะส่วนใหญ่แล้วเถียงไม่ขึ้น แต่ว่า ฉันเป็นผู้ใหญ่อะยังไงฉันก็ต้องชนะ น่าจะใช่นะคะคือผู้ใหญ่ ของไทยอ่ะส่วนใหญ่แล้วไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง มันจะมีคำพูดคำหนึ่งอ่ะที่ เขาจะชอบพูดว่าเออเนี่ยคิดถึงเนาะสมัยก่อนสมัยที่บ้านเมืองยังดี สมัยที่บ้านเมืองยังสงบสุขอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะชอบบอกว่ามันไม่มีแล้วแหละบ้านเมืองที่สงบสุขอ่ะเพราะทุกวันนี้ทุกคนคิดได้หมดแล้ว แล้วการที่ทุกคนเห็นต่าง ทุกคน สามารถถกเถียงกันได้ มันมันเป็นเหมือนการปลดล็อกสังคมไทยเลยนะที่ก่อนหน้านี้เราคิดว่ามันคือสังคมที่ดีสังคมที่สงบร่มเย็นแต่จริงๆแล้วมันมีปัญหาใต้พรมเยอะแยะมากมาย มันมีเรื่องของหกตุลามีนักศึกษาธรรมศาสตร์หรือมหาวิทยาลัยอื่นๆด้วยที่ถูกฆ่าอย่างไม่เป็นธรรม มันมีกรณีของถังแดงที่ภาคใต้ที่คนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยถูกฆ่าเผายัดถังอะไรอย่างเงี้ยอย่างไม่เป็นธรรมมากมายแต่ทุกวันนี้ พอเด็กๆอ่ะเขาได้ไปอ่านหนังสือเขาได้ไปค้น คุณกูเนี่ยคือคุณ Google เนี่ยนะคะเขาก็ได้ค้นพบว่าเฮ้ยมันมีปัญหาเยอะแยะมากมายเลยอะที่คนรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาอะไม่อยากจะพูดถึง พอเด็กนะคะไปถามพ่อแม่พ่อแม่เคยบอกไม่รู้ไม่เคยรู้หรือเคยได้ยินผ่านๆแต่ไม่คิดจะแบบศึกษาจริงจังเพราะมันไม่มีประโยชน์มัน มันไม่มีประโยชน์กับชีวิตเราอะ แล้วเราจะได้ยินบ่อยที่ผู้ใหญ่บอกว่า ทำไมเธอต้องคิดเยอะ เธอคิดเยอะมันทำให้เธอเครียดมันทำให้เธอมีโอกาสเป็นซึมเศร้า มันทำให้เธออะ เอ่อ ชีวิตเธออะทำไมเธอถึงไม่ เรียนให้จบ แต่งงานมีลูกแล้วก็มีงานที่ดีอ่ะพ่อแม่บางคนก็บอกว่าสอบกพให้ได้บรรจุเป็นครูบรรจุให้เป็นข้าราชการแล้วก็เป็นมาเป็นข้าราชการที่มาเลี้ยงดูพ่อแม่ในภายหลังอะไรเงี้ยเด็กรุ่นนี้นะคะถ้าเราไปพูดอย่างนั้นกับเขานะเขาจะแบบ เขาจะเริ่มเบะปากแล้วอะว่าทำไมฉันจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่พ่อแม่ ตีกรอบไว้ให้อะฉันเกิดมาเนี่ย ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะได้คิดหรือเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองเลยหรือ คือพ่อแม่จำนวนหนึ่งซึ่งคิดว่าจะเป็นจำนวนมากด้วยซ้ำไปนะเขาโอเคกับการที่ลูกเขาจะมีชีวิตที่ดีในแบบของเขาแต่เราก็ต้องยอมรับว่ามันมีพ่อแม่จำนวนหนึ่งที่ มีลูกขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ลูกเดินตามสิ่งที่พ่อแม่คิดอย่างเดียว เนี่ยแล้วพอลูกไม่เป็นอย่างใจ เราจะเห็นกรณีใน Twitter เยอะมากคือลูกๆทะเลาะกับพ่อแม่ทะเลาะแล้วไงไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะพูดกับใครก็มาโพสต์บนทวิตก็มาทวิต มีถึงขนาดที่หนีออกจากบ้านแล้วเราเราเห็นนะวิดีโอที่คือเด็กแบบแอบถ่ายวิดีโอมาว่าพ่อแม่แบบใช้คำหยาบคายด่าลูกอะไรเงี้ยที่มาชุมนุมทางการเมืองเด็กบางคนแบบถูกไล่ออกจากบ้านจะต้องมาขายของประทังชีวิตอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็เลย ย้อนกลับมาดูแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอีโก้ของความเป็นผู้ใหญ่เนี่ย มันมันสูงมาก เดี๋ยวอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่คิดว่ามัน มันน่าสนใจ แล้วคิดว่ามันมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ใหญ่ในไทยมันเป็นแบบเนี้ยเราคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็น วัฒนธรรมแบบเอเชีย โดยเฉพาะเอเชียตะวันออก ก็คือจีน โดยเฉพาะจีนนะจีนญี่ปุ่นเกาหลีแต่จริงๆแล้วมันก็คือจีน ที่พ่อแม่เนี่ยต้องการให้ลูกอ่ะเป็นในแบบที่เขาเป็นหรือเป็นในแบบที่เขาคิด นะแล้วก็เป็นสังคมที่ผู้ใหญ่ จะมีบทบาทมากที่สุดเป็นสังคมที่เน้นบทบาทของผู้ใหญ่ เพราะคิดว่าผู้ใหญ่มีประสบการณ์มากกว่า เราจะเห็นนะคะว่าในหลายๆประเทศ ในเอเชียตะวันออกเนี่ย หรือมาถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย ผู้ใหญ่คือคนที่ปกครองประเทศ ใช่ไหมคะรัฐบาลของเราเนี่ยคนอายุหกสิบปลายๆเจ็ดสิบทั้งนั้น รัฐบาลพม่าแย่กว่าเจ็ดสิบกว่าขึ้นไปซะเป็นส่วนใหญ่ เนี่ยดูในญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ประเทศเจริญประเทศสะอาดประเทศดูดีทุกอย่างไปหมดเลย แต่มีแต่คนแก่ปกครอง ในระดับสูงนะในระดับอบจ ในระดับเทศบาลของเขานี่อาจจะในอีกระดับหนึ่ง แต่คนที่เป็นในระดับสูงจริงระดับนายกรัฐมนตรีระดับรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันก็คือคนที่เป็นผู้ใหญ่ ที่เขาว่ากันว่ามีประสบการณ์แล้วก็มี มีภูมิอ่ะ ในจีนอย่างเงี้ยเราก็เห็นนะคะสมาชิกระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้น เราจะไม่เจอคนในอายุแบบยี่สิบไปปลายสามสิบต้นๆอะไรเงี้ยในขณะที่โลกตะวันตก ยกเว้นอเมริกานะคะ ตอนนี้ลมมันเปลี่ยนทิศแล้วจากเดิมที่เราเคยคิดว่าประธานาธิบดีของอเมริกาหรือว่านายกรัฐมนตรีในหลายๆชาติในอังกฤษในในยุโรปเนี่ยควรจะเป็นคนที่เป็นคนแก่คนที่มีอาวุโสที่สุดของพรรคว่ากันอย่างนั้นดีกว่าปัจจุบันไม่ใช่ เราเห็นนายกรัฐมนตรี อาร์เดนของนิวซีแลนด์ที่น่าจะสามสิบปลายๆสี่สิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยมั้งเพิ่งจะมีลูกอะไรอย่างเงี้ย เราจะเห็นนายกรัฐมนตรีหรือประธานาธิบดีที่เป็นผู้หญิงอายุประมาณสามสิบกว่าๆมันเป็นมันกลายเป็นเทรนด์ หรือเราเห็นประธานาธิบดีของฝรั่งเศสเนี่ยที่อายุสี่สิบต้นๆ แต่ก็ไม่ค่อยมีคนชอบนะคะ <laughs> เป็นสี่สิบต้นๆที่อันนี้ไม่ได้วัดกันที่อายุแล้วแต่ว่านโยบายหลายอย่างก็คนฝรั่งเศสก็ยอมรับว่าไม่ work จริงๆก็คือเทรนด์ของโลกเนี่ยมันเป็นเทรนด์ที่ไม่ได้ให้ความสำคัญที่สุดกับความอาวุโสอีกแล้วอะแต่ให้ความสำคัญกับวิธีคิด วิสัยทัศน์ แล้วก็ความใจกว้าง นะก็เลยทำให้เป็นที่มาว่าโลกเปลี่ยน แต่สังคมในเอเชียตะวันออกเอ่ยในไทย หรืออีกหลายประเทศใน Southeast Asia เนี่ยมันมันยังไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็ยังให้ความ สำคัญมากๆกับระบบอุปถัมภ์ อยู่ คุณช่วยฉันมาใช่ไหมฉันก็ต้องให้ผลตอบแทนถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่แบบ useless สุดๆคุณจะเป็นคนที่แบบใช้ไม่ได้เลยแต่ช่วยฉันมาฉันก็ต้องให้ผลประโยชน์กับเธอไป อะไรแบบนี้เครือข่ายอุปถัมภ์ นะจึงเป็นเครือข่ายที่ทำลายล้างประเทศไทยมาในทุกยุคทุกสมัยเพราะเป็นเครือข่ายที่ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนที่มีความสามารถแต่เป็นระบบที่ให้ความสำคัญสูงสุดกับคนที่มีอายุมาก แต่อย่างที่บอกไปข้างต้นนะมีอายุมากไม่ได้หมายว่าไม่ได้หมายความว่าคุณจะฉลาดนะ คุณยังส่งไลน์สวัสดีวันจันทร์อยู่ทุกวันอย่างเงี้ย แล้วทำตามๆกันโดยที่ไม่ได้คิดว่า ทำไปเพื่ออะไร หรือคนอื่นเขาจะได้รับความรำคาญไหมที่มันติ้งต่องติ้งต่อง แบบไลน์ขึ้นมาทั้งวันทั้งคืนด้วย message อะไรแบบนี้ สังคมไทยเราอะ เราทำสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เยอะมากเกินไปมากเกินพอดี โดยที่เราไม่ได้กลับมาตั้งคำถามจริงจังว่า ไอ้สิ่งที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยเราทำไปเพื่ออะไร มันก็กลับมาที่ประเด็นไอ้ ชุดนักเรียนเนี่ย ถามว่า มันจะไปต่างอะไรกับสวัสดีวันจันทร์ มันก็คือความเคยชิน มันก็คือสิ่งที่ผู้ใหญ่จะบอกว่า เขาก็ทำกันอย่างเงี้ยเขาก็ทำตามๆกันมาแบบเนี้ย แต่พอเราถามกลับว่า มันยกเลิกไม่ได้เหรอมันมีประโยชน์อะไร คือ ในอดีตเขาว่าดีเราก็ต้องบอกว่าดี มันเป็น ประเพณี มันเป็นวัฒนธรรมมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเอ่อต่างจากโลกตะวันตกอะไรแบบเนี้ย ซึ่งแบบนึกออกไหมคะส่วนใหญ่แล้วเถียงไม่ขึ้น แต่ว่า ฉันเป็นผู้ใหญ่อะยังไงก็ต้องชนะ